ผมEP นี้เราจะมาที่ตลาดโอ๊ะป่อยกันนะครับนี่ เป็น ยาวๆหลังจากเป็น EP แทรกๆมานานแล้วนะครับ ปื๊ดนะครับ นี่คือจุดบริเวณนะครับ ที่จอดรถค่อนข้างกว้าง แต่ว่า ผมเอารถเข้าไปจอดในวัดนะครับ ผมเอารถเข้าไปจอดในวัดครับ ตลาดโอ๊ะป่อยยินดีต้อนรับครับนี่คือ แผนที่ของอำเภอสวนผึ้งครับ ห้ามสูบบุหรี่และนำของมึนเมาเข้ามาในบริเวณตลาดครับตลาดโอ๊ะป่อยเปิด 7.00 ถึงบ่าย 2 โมงโดยประมาณนะครับ ช่วงเวลา นะครับ แผนที่ท่องเที่ยวบ้านท่ามะขามครับนี่ ก็มีหมดเลยครับนี่ สาวกับแม่ครับ ไปครับเราจะไปกัน โอ๊ะป่อยยินดีต้อนรับนี่ครับ ครับช่วงวันหยุดนะครับ มีการแสดงของเด็กๆครับ อนุรักษ์วัฒนธรรมกะเหรี่ยงครับ เยาวชนจิตอาสาครับนี่ โอ๊ะป่อยตลาดริมธารครับ วิถีโอ๊ะป่อยธรรมชาติรักเราเสมอเราต้องรักธรรมชาติ ดูแลสิ่งแวดล้อมไม่สร้างขยะหรือทำลายเขาร่วมเบาเสียงกันสักนิด พักฟังเสียงธรรมชาติเขาจะมีเรื่องเล่าให้เราฟังมีสติที่สมบูรณ์ เว้นของมึนเมาหรือบุหรี่เพื่อซึมซับความสุขสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ธรรมชาติมอบมาให้พวกเรา โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด นี่ครับบริเวณครับนี่โรงน้ำชาโอ๊ะป่อยครับเชิญด้านใน นู้นครับ โอ้คนค่อนข้างเยอะเลยครับวันนี้วันเสาร์ด้วยครับ มาเจอคือขนมครกครับ ขนมครกขายไงครับ เอาชุดหนึ่ง นะครับลูกชายกับลูกสาวเขาเดินกัน ครับ เอาอะไรกัน
เดินดูอยู่ของเยอะมาก
เดินดูอยู่ใช่ไหมครับ ขนมเบื้องอร่อยป้อ นี่ครับเรามาเจอปากหม้อนะครับ
พี่จะไปกินข้าวมันไก่ แล้วก็ไก่ดำไก่น่องดำเมื่อกี้
นี่ชิมปากหม้อกัน
เอาดิ เอาคนละอย่างอะไรอย่างละ
ครับเอาเลย
เอาเห็ดหอมชิ้น ไม่เราเลือกชิ้นได้
ลูกสาวกับลูกชายเขาเอาอะไรกันนี่
อันนี้หนึ่งครับ อันนี้สองแล้วก็อันนี้หนึ่ง พ่อแม่กิน
ปากหม้อขายไงชุดเท่าไหร่ เอาปากหม้อชุดหนึ่ง นี่ ครับโอ้คุณน่ากินมาก ฝั่งนี้ก็มีขนมเบื้องโป้งเหน่งถังทองครับแล้วนี่ ขนมไทยครับเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ขนมถ้วย เอาขนมถ้วยชุดหนึ่งครับ ครับ เจอขนมต้มน่ากินมากครับนี่ เอาถ้วยชุดหนึ่งขนมต้มชุดหนึ่งลูก นี่ได้แล้วชุดนี้คือ หนูตังทอนวางบนนี้เลยลูก ส่งให้ลูกสาว นี่ของคนได้ละ
อันนี้ครับขนมข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ
ได้อะไร ไปเอาไปไว้ที่แม่ก่อนลูกไปแล้วมาใหม่
บอกกำลังจะพา
เจอผักพื้นบ้านครับนี่เห็นผักกูดแล้วครับนี่ เดี๋ยวเราจะซื้อผักกูดกัน สวนผึ้งต้องไม่พลาดผักกูดเนี่ยครับเอา2 กรัมครับ เท่าไหร่นะ งั้นเอาครึ่งโลเลยครับ ครับ เดินมาได้สักนิดนะครับก็จะเป็นร้านขายน้ำเป็นผัดไทยครับเนี่ยเคยกินแล้วแต่ว่าลุงจะกินอีกครับ ที่หาไม่เห็นมาคราวที่แล้วก็คือ อะไรนะก๋วยจั๊บโบราณไม่มีแล้วแต่เดี๋ยวลุงจะกินผัดไทยครับ จะกินผัดไทยที่ไหนได้ลูกสาว ครับ นี่เครื่องจักสานครับมีทั้งกระติบข้าวเหนียวเดี๋ยวจะดูหวดนึ่งข้าวเหนียวครับ นี่ครับเยอะแยะไปหมดแล้วครับนี่ ครับนี่ อีกมุมหนึ่ง ยำผักกูดอ๋อนี่ร้านยำ อุยครับนี่ ผัดไทยขายไงครับ ขอจานหนึ่งครับ ครับเครื่องปรุงครับพริกกะเหรี่ยงด้วยเผ็ดแน่ครับนี่ ได้เสร็จละ ได้ครบกันทุกคนละเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
มีอะไรใครกินอะไรบ้าง
แม่อะไรครับแม่อะไรครับนี่
ยำผักกูด
ฮะ
ไม่เคยกินนะ
อำปะกูดจานเท่าไหร่
40 บาท
อร่อยไหม
อร่อย
ลูกสาวอะไรคะ
ผัดไทย
ผัดไทยเหมือนพ่อเลยโบราณอ่ะก๋วยจั๊บโบราณอ่ะ
โบราณ
ก็อยู่ตรงนั้นน่ะก๋วยจั๊บอะ
ปึ๊บ ไงพ่อติดกินอะไรผัดไทยเหรอ
ผัดไทยเหมือนน้องเลย
ครับ
ชนกัน แต่ว่าที่นี่อร่อยผัดไทยเลยกันนี่ อุ้ยเผ็ดสิ
ชิมดูก่อน
นี่พริกกะเหรี่ยงมันก็เผ็ดอยู่แล้วลูก
ซอสมะขามเขาหวานไหม
แก้มพ่อเลอะ ถ่ายคลิปอยู่
ไม่เหรอ มันได้คำหนึ่งนะ
กินอื่นมั้ง
ขอนี่คำหนึ่งก่อน
เอานี่มากินก่อนก็ นั่นแหละกุ้ยช่าย อย่างที่สองครับ อันนี้มีสามอย่างมีกุ้ยช่ายมีเห็ดหอมแล้วก็มีหน่อไม้พ่อกินหน่อไม้
ทำไม
นี่หน่อไม้
ไม่เอาไหนคุณให้
เห็ดหอมแล้วก็หน่อไม้
ชอบพ่อกินหน่อไม้ไหม
กินหน่อไม้
ทำได้ลูกโดดเหรอ
ใช่
ลูกสาวมา
โอเค
เข้ากัน
หวานเลย นี่นะครับ ยำผักกูด แซ่บๆ ตามด้วยผัดไทย
ส่งให้กมลเพชรดูนะ
เราทำอย่างนี้ ซอสมะขามเขาดีครับ
เอาละครับนมสาวกินอะไรเอ่ย
ผมด้วยค่ะ
เฮ้ยดูขอดูช้อนหน่อยเป็นช้อนยังไงอ๋อเป็นช้อนไม้ไผ่
อ๋อช้อนไม้ไผ่เป็นไงบ้างครับรสชาติ
หวานมากๆอร่อยอร่อย
35อร่อยอร่อยโอ้นี่ครับ ถาดน่ารักด้วยอ้าวนี่ ไอ้นวด
เดี๋ยวมาดูกันว่าขนมครกที่นี่รสชาติเป็นไงนะครับ อร่อย
ยาง
ร้อน อร่อยหวานไม่มาก คนแก่ทานได้ครับ
ครับ แล้วมันซุมนมหวานแล้วนี่
นี่ครับเซ็ตขนมหวานของตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ
ครับ
มีขนมต้ม ขนมครกแล้วก็ขนมถ้วย
ครับ
เดี๋ยวขอชิมขนมถ้วยก่อน โอ้แป้งนุ่มดีนะนี่ยังไม่ได้กินเลย ชิมดูก่อนแล้วรสชาติเป็นไง
เหนียวป่ะเอาละ
กะทิดีอุ้ย อร่อยพ่อ
แม่ไปไหนแล้วลูก
ไม่รู้
โอ้ยลูกสาวเอาผัดไทยมาอีก
ไปเอาอะไรมาอีกกัน
โอ้โหนี่ หายไปไหน
คอหมูย่างเหรอ
โอ้โห
ถ่ายหน้าด้วยว่ะ
ไม่เดี๋ยว
ไม่พอไม่อิ่ม
ไอ้นี้ที่แม่กินเมื่อกี้เหรอไปเอาซ้ำมา โอเค
แบ่งมานี่หน่อยเร็วให้
อันนี้อะไรนี่
เอาสิร้อนนะลูก
อันนี้อะไร
จริงเหรอ
ข้าวหมูย่าง
ข้าวหมูย่างโอ้พ่อมองอยู่เมื่อกี้เนี่ย แม่ลูกน่าจะอร่อยจริงว่ะแม่ก็ไปซ้ำ ลูกสาวก็ไปซ้ำเนี่ยพ่อไม่น่ากินข้าวเช้ามาเลยเอาหลังจากกิน ข้าวกินผัดไทยเสร็จเนี่ยให้ดูโซนขนมหวานนะครับขนมครกขนมถ้วย
ซื้อมาหลายอย่าง
แล้วก็หลายอย่างเอาเริ่มที่ขนมครกก่อนกินไม่ค่อยเยอะนะครับกินอย่างละนิด
หวานมากไหม
หวานพอดีเลยขออีกชิ้นหนึ่งนะ หวานพอดี
กินไม่เยอะครับ
ด้วย
มีการขออีกชิ้นหนึ่งนะครับด้วย
ขออีกชิ้นหนึ่ง
ไหนโชว์กล้องด้วย
อันนี้ต้องขอ2 ชิ้น แม่กินยัง
ไม่ค่อยหวานอร่อยตามด้วยขนมถ้วย
พ่อขอสองนะ
กินขนมต้มกินขนมถ้วยก่อน
เดี๋ยว อร่อย ขนมต้มครับ ต้มหอสีชมพู อร่อย อร่อยมากบอกข้างนี้ครับ
เอาแล้วเป็นอะไรกิน พอแล้วให้กินแค่นี้ครับไม่ให้กินเยอะพอแล้ว
ได้เวลาครับข้าวเกรียบปากหม้อ
แต่เน้นอย่ากินคำใหญ่มากมันจะไม่สวย เอาไส้ในก่อนเลย
อย่างนี้แหละมันออกยาก
รสชาติเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยไม่หวานไม่เยอะแล้วก็ เขามีผักให้ เนี่ย
ชุดละเท่าไหร่25 บาท
25ไอติมมีดอกไม้
ไอติมโบราณ
ให้ลูกสาวไอติม
สตรอเบอรี่ค่ะ
อืม นะครับครอบครัวลุงอาจจะมาไม่ทันแต่สิ่งที่เราไม่ทันก็คือเนี่ยครับ ก็ให้เห็นแค่รูปก็แล้วกันนะครับยามเช้านะครับจะมี ผู้นำชุมชนนะครับเนี่ยล่องแพพาพระมาบิณฑบาตนะครับเนี่ย นะครับที่นี่ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับแต่ช่วงเช้าหน่อยก็เลยตื่นมาไม่ทันครับก็ให้ดูรูปนี้ก่อนครับเนี่ย
โอเคใส่ทาน
ครับ นี่ลูกสาว ครับเรามาเที่ยว แม่รดน้ำ สงกรานต์ลูกสาวรดน้ำสงกรานต์ เรามาเที่ยวเทศกาล แม่เข้ามาเลยกับเขา โอ้นั่นโอ้นั่นโอ้เฮ้ยเฮ้ยทำนองคือเขมรนี่เนาะ
ไม่ได้เล่นก็เห็นพ่อบอกว่าใส่ทางนู้นทางนี้
นี่ครับบริเวณที่ว่าพระจะมาบิณฑบาตอยู่ตรงนี้ครับยามเช้าครับที่นักท่องเที่ยวจะต้องมานั่งครับนี่ นะครับนู่นป้ายโอ๊ะป่อยครับเนี่ย ครับโอ๊ะป่อยเนี่ยภาษากะเหรี่ยงนะครับแปลว่าพักผ่อนหรืออะไรนี่แหละครับแต่ผมจำไม่ผิดนะนี่คือบริเวณนะครับ อ๋อที่นี่ตักบาตรเวลา 7:45 น.โดยประมาณครับเนี่ย คือมุมขวามือครับเป็นเสื้อนะครับเสื้อใส่โครงสัตว์ นะครับ เป็น <coughs> อีกหนึ่งจุดนะครับอีกด้านก่อนกลับครับ อิ่มนี่ อิ่มแล้วก็ง่วงนี่ ครับผมก็ สำหรับ EP เสริมนะครับ ลูกชายลูกสาวแล้วก็ลุงกับป้าครับ นะครับที่จอดรถหลักๆเลยนะครับนอกจากสองข้างทางหรือว่าริมทางฝั่งวัด นะครับก็ในวัดก็มีที่จอดถ้าเต็มเนี่ยเขาจะปิด ประตูเลยนะครับเพราะฉะนั้นตลาดโอ๊ะป่อยนี่สรุปเลยครับอาหารไม่มีแพงผมบอกได้เลย นะครับได้เยอะนะครับอร่อยด้วยแล้วก็ไม่แพงด้วยราคาก็มิตรภาพไว้งั้นเถอะตั้งแต่25 บาทขึ้นนะครับนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด ติดตามกด subscribe ให้ลุงครับ EP นี้ครับลุงออกจากวัดมาจากที่จอดรถครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับสวัสดีครับ